สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ วันนี้กลับมาพบกันจันทร์ที่ 12 มิถุนายน ต้อนรับสัปดาห์แห่งหฤโหดของราคาทองคำนะครับ ทาง Gold Around ก็ยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับข้อมูลการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทั้งทาง YouTube ทางเพจ แล้วก็ทางเว็บไซต์นะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของวันเดี๋ยวผมจะไปพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของทาง Shining Gold ไปดูกันว่าก่อนที่จะเข้าสู่การประกาศตัวเลขสำคัญทั้ง CPI PPI รวมถึงผลประชุมเฟดเราจะมีการวางแผนการลงทุนทองคำยังไงกันดีนะครับ และก็กรอบการลงทุนทองคำในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
ทองคำปิดสัปดาห์แดนบวกได้สัปดาห์นี้ท่าทางจะโหดพอสมควรเลยวางแผนยังไงกันดีครับ
สัปดาห์นี้ก็มีสิ่งสำคัญอยู่2อย่างนะก็คือการคาดการณ์ตัวเลข CPI ที่จะออกวันอังคารนี้กับวันพุธจะมีประชุมเฟดซึ่งการคาดการณ์
อืม
CPI เนี่ยก็ถือว่าคาดการณ์ดีนะ
ครับ
บูมเบิร์กคาดการณ์ว่าน่าจะลงไป new low แหละที่ 4.1% ซึ่งไม่เคยเกิด
อืม
การคาดการณ์แบบนี้ก็จะทำให้ทองบวกขึ้นมาได้อยู่แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือการคาดการณ์ของเฟดว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยดูเหมือนว่าตลาดไม่ค่อยเชื่อ
อืม
ถ้าเกิดเขาเชื่อเนี่ยราคาทองน่าจะไล่ขึ้นแต่เช้าไปแล้วแหละ
อือฮึ
แสดงว่า ตัวที่มีปัญหาน่าจะเป็นเรื่องของเฟดอาจจะมีการพลิกล็อกหรือไม่พลิกล็อกก็ได้ต้องระวังนะคะในวันพุธ
อือฮึตอนนี้ถ้าเกิดมองในมุมเทคนิคเป็นยังไงอะครับ
ในมุมเทคนิคปิดแบบนี้ก็ไม่ได้ถือว่าดีมากแล้วก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะคะปิดเป็นแท่งเขียวรายสัปดาห์แต่แท่งแบบนี้ถ้า rebound ขึ้นไปเราไม่ผ่าน 1982 แล้วบังเอิญว่าเฟดออกมาพลิกล็อกก็อาจจะกลับเทรนกันได้เลย
กับเทรนนี่หมายความว่าอาจจะหลุด1932เอ้ย34 ที่
ใช่ค่ะ อาจจะหลุด 193 34 หรือ 35 เนี่ยแล้วก็ลงมาด้านล่างถ้าเฟดพลิกล็อกโดยการเลือกที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% นะคะ
อือฮึ มันถ้าหลุดไปมันจะไปถึงไหนอะครับ
ถ้าหลุดลงไปด้านล่างก็จะมีรับแข็งๆที่ 1905 ค่ะ
อือฮึ
แต่ทีนี้ว่าเราประเมินราคาเนี่ยเราต้องมองเป็นวันต่อวันเนอะ CPI จะมาก่อน CPI จะมาวันอังคารเพราะฉะนั้นวันนี้วันจันทร์กับอังคารการคาดการณ์แบบนี้ยังพอเล่นรอบฝั่งรองได้อยู่แต่ถามว่าจะเล่นรอบแล้วโฮไปเก็งข่าว เฟดเลยไหมถือว่าไม่คุ้มเสี่ยงนะคะอาจจะเล่นรอบจันทร์อังคารปิดทำกำไรแล้วก็รอดูผลการประชุมเฟดไปเลยดีกว่า
อืม อืม อือฮึ รับได้แถวไหนอะครับช่วงนี้
ช่วงนี้เมื่อเช้าก็ย่อลงมาแล้วตอนนี้ก็อยู่ 195 ใช่ไหมตรงนี้แหละรับได้เป็นจุดแรกนะคะแล้วก็ถ้าตรงนี้
ใช่ครับ
rebound ขึ้นไปเด้งไม่ผ่าน 1966 ก็อาจจะมีรอบย่อแถวๆ
อืม
1942 ลงมานะคะตั้ง stop loss ไว้ที่ 1935
อือฮึแล้วไปทำกำไรแถวไหน
แต่ถ้าเกิดผ่านน่าจะไปต่อ
ทำกำไรแถวไหนครับ
ทำกำไรจะมี 1966 1975 ค่ะเป็นจุดที่
อืม
safe ทั้งคู่ซึ่งถ้าเกิดยังไม่ผ่าน 75 หรือ 82 ก็ระวังแรง take profit ได้เลยแรงๆนะคะ
อือฮึ สาย สายแบบ อ่ะเก็งกำไรกันเลยถ้าเกิดว่าเฟด ชะลอดอกเบี้ย CPI ลดมา 4.1 ตามคาดมันจะไปได้ถึงไหนครับ
ค่ะ ก็อาจจะไป retest แถวๆ1998 หรือใกล้ๆ 2,000 นะคะ น่าจะ retest ตรงนั้นได้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเฟดเลือกที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยมันจะไม่ทะลุ
อืม
1982 และอาจจะตีกลับลงมา เพราะอย่าลืมว่าตอนนี้
อืม
ตลาดให้น้ำหนักว่าเฟดจะคง แล้วก็ให้น้ำหนักแบบนี้ซึ่งจริงๆเราไม่เคยเกิดขึ้นใน CME Group เลย
<chuckles> อะฮะๆ
อันนี้เป็นถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ในการให้น้ำหนักแบบนี้
อานี่คือเป็นจุดมุมมองอีกจุดหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องระวังตรงนี้ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามุมมองแบบนี้มาแล้วออกจริงแล้วมันไม่ใช่ตามคาดการทิ้งลงจะค่อนข้างเยอะนะคะ
อืมอือฮึ ส่วนตัวคุณวิโรสินีมองยังไงครับอันนี้เอาส่วนตัวนะไม่เอาผิดถูก
ค่ะ
คาดการณ์ว่ายังไง CPI กับตัว ผลประชุมเฟด
ส่วนตัวยังมองว่า CPI น่าจะออกตามคาดค่ะ ออกมาใกล้เคียงกับ 4.1 แหละ ซึ่งก็เป็น New Low ก็ให้ผลบวกกับราคาทองได้อยู่นะคะ
อืม
การ rebound ก็เชื่อว่าน่าจะติดตามแถวๆ 1,975 แต่อีกมุมหนึ่งก็ยังมองว่าเฟดน่าจะพลิกล็อก ก็ยังเชื่อว่าเฟดน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปอีก 0.25 ในรอบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะยังไม่ได้
อืม
ส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะ หยุด cycle ของดอกเบี้ยขาขึ้นณการประชุมรอบนี้
อือฮึอือฮึ อือฮึ
ก็จะพลิกล็อกกับตลาดพอสมควรก็เลยต้องระวังค่ะ ถ้าเกิด take profit ได้ก็ take ไปก่อนเลยก่อนการประชุมเฟด
อืม
เพราะส่วนตัวยังมองแบบนี้อยู่
อือฮึอือมีเหตุผลไหมครับว่าทำไมมองว่าเฟดยังคงเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยอยู่
เหตุผลก็คือเราก็มองว่าสมมุติว่าถ้าตัวเลข CPI ออกมาเป็น new low new low ก็จริงนะคะ
ครับ
แต่ว่า 4.1 เนี่ยมันก็ต่างกับเป้าหมายของเฟด
อ๋อก็ยังห่างอยู่นะ อืม
ใช่ค่ะ 2% เพราะฉะนั้นถ้าเฟดเลือกที่จะหยุดดอกเบี้ยรอบนี้ท่ามกลางกับราคาน้ำมันถามว่ามันลงไปเยอะมากไหม มันก็ไม่ได้เยอะมาก มันก็คอเคลียร์ 70 70 ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ วิกฤตของธนาคาร หลังๆเราเริ่มเห็นว่าข่าวมันเริ่มเงียบไป
ครับอืม
นักลงทุนก็มีการเข้าไปฝากของอเมริกานะคะ ก็มีการเข้าไปฝากเงินกับแบงก์ใหญ่เพิ่มมากขึ้น อาจจะไม่ได้เท่าเดิม แต่ก็เพิ่มมากขึ้น ซึ่งลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดปริมาณการปล่อยสินเชื่อจากเดิมที่มันหดหายไปสักประมาณ
อืม
1 เดือนที่ผ่านมา แล้วมันกลับมาปล่อยได้เพิ่มขึ้นอีกนิดนึง
อืม
เฟดก็ต้องพิจารณาว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยไป 1 ครั้ง แล้วมันมีเอฟเฟกต์ตีกลับมาเรื่องเงินเฟ้อกระตุ้น
อืม
เด็กกลับขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องใช้ยาแรงขึ้นหรือเปล่า
อ๋อครับ
ตรงนี้มันน่าคิดอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเรามองว่าเงินเฟ้อมันลงไปสักประมาณ
อาๆๆๆ
3 3.5 อย่างเงี้ยก็ยังโอเค
ครับ
หยุดรอบนี้เราไปขึ้นรอบหน้า
อืม
มันก็ยังพอได้ แต่ 4 กับ 2 มันก็ยังต่างกันพอควรนะ
อืมอือฮึอืม
ต่างกันในที่ว่ามันสามารถที่จะเด้งกลับได้ทุกเมื่อนะคะ ถ้าเกิดสถานการณ์มันเปลี่ยน เพราะฉะนั้นก็กดมันไว้ก่อนดีกว่า
อือฮึ
ก็เลยมองในมุมแบบนี้ค่ะ กดเอาไว้ก่อนดีกว่า
อะฮะเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็ไม่ถึงกับเลวร้ายเนาะ ตัวเลขการจ้างงานอะไรต่างๆนานาเอง
ใช่ค่ะ
อีก point หนึ่งผมว่าตลาดกันกำลังเฝ้ารอก็คือ Jerome Powell ที่จะพูดหลังการประชุมมีประเด็นอะไรให้ติดตามไหมครับ
ค่ะ ประเด็นที่นักลงทุนรอคอยตลอดเลยก็คือว่าเมื่อไหร่เฟดจะส่งสัญญาณยุติดอกเบี้ยขาขึ้น
<chuckles> ครับ อืมๆ
นะคะ แล้วก็ รอบนี้เดือนมิถุนาก็จะมี dot plot ว่า dot plot forecast ไปว่าปีนี้ถ้าเกิดยุติเมื่อไหร่แล้วจะคงอัตราดอกเบี้ยระยะยาวไปถึงเท่าไหร่แล้วจะลดเมื่อไหร่ dot plot ก็จะเป็นตัวส่งสัญญาณที่สำคัญเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือการแปลข่าวจากนักลงทุนแปลไม่เหมือนกัน
อาใช่ครับ
สมมุติว่า point ที่ออกมาเป็นภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็การแปลอารมณ์ความรู้สึกอะอย่างรอบที่แล้วอะเฟดไม่ได้ส่งสัญญาณว่ายุติดอกเบี้ยขาขึ้นนะแต่ก็ยังมีการหมายถึงว่าแปลกันคนละมุมว่าเฟดอาจจะไปส่งสัญญาณดอกเบี้ยขาขึ้นจริงๆแล้วตลาดมันก็ฟ้องกลับมาก็คือขึ้นไปแล้วแล้วมันลง
อืม ครับ อาๆ อืม
มันก็คือการฟ้องกลับว่าจริงๆเฟดไม่ได้ส่งเพราะฉะนั้นรอบนี้ก็เหมือนกันค่ะถ้าเกิดมีการแปลความจากเฟดผิดไปมันก็จะมีสวิงแต่สุดท้ายมันก็อยู่ในกลับมาอยู่ในเทรนที่ถูกต้อง เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ
อืม ครับถ้าเกิดเฟดยังขึ้นอีก 0.25 เนี่ยกระแสเรื่องของ
ค่ะ
Recession มันจะกลับมาไหม
คิดว่าจะกลับมานะคะเพราะว่าเห็นจากราคาน้ำมันมันขึ้นแต่มันขึ้นไม่ได้น้ำมันเป็นตัวบอกสัญญาณอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดสมมติว่าจะมี recession ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย
อืม
ปริมาณการใช้น้ำมันจะลดลง
จะลดลงครับ
จะลดลงมาจากภาคการผลิตหดตัวอะไรพวกนี้นะคะมันก็เป็นตัวฟ้องสัญญาณอย่างหนึ่งแม้กระทั่งเราจะเห็นว่ากลุ่ม
อืมๆๆ
OPEC Plus เนี่ยเขาก็มีการลดการผลิตน้ำมัน
ครับ
เรื่อยๆใช่ไหมลดการส่งออกน้ำมันเรื่อยๆแต่ราคาน้ำมันมันก็ไม่ได้ดีดขึ้นเลยแสดงว่าปริมาณการใช้เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้น
อืม อืม
ตัวนี้มันก็เป็นตัวบอกสัญญาณ recession ในอนาคตข้างหน้าได้อย่างหนึ่งอยู่แล้วค่ะแล้วก็วิกฤตธนาคารก็ไม่ได้เคลียร์ของอเมริกานะคะเราก็เชื่อว่าการหลีกเลี่ยงภาวะ
ครับ อืมๆ
recession ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องยากอยู่แต่แค่รอให้อัตราการว่างงานมันเด้งขึ้นก่อนหรือเปล่า
อืม อืมแต่เฟดก็ยังให้น้ำหนักเรื่องของการคุมเงินเฟ้อมากกว่าถูกไหมครับ
ใช่ก็คุมเงินเฟ้อพยายามที่จะคุมไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปเพราะเขาก็อยากที่จะ
ไม่น้อยเกินไป
balance เศรษฐกิจให้แบบว่าคุมได้แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเกิด recession ได้ไหมถ้าเกิดทำได้เป็นเรื่องดีแต่ส่วนใหญ่มักจะทำไม่ค่อยได้เนาะ
อืม อือฮึถ้าทำได้นี่ว่าที่รัฐมนตรีคลังคนใหม่เลยใช่ไหมครับ
ก็คือ ค่ะ
Jerome Powell เนี่ย
ค่ะถ้าทำได้จะเป็นเรื่องดีเพราะที่ผ่านมาคือเราจะเห็นบริษัท11ครั้งเนี่ย
<laughs> อืม
recession ไป 8ครั้งรอดแค่3ครั้งเอง
อืมครับ
ประวัติศาสตร์อเมริกานะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะ
อืม
recession ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเยอะแบบนี้นะคะ
ครับ อือฮึทองไทยครับทองไทย
ทองไทยก็จะมีจังหวะย่อเข้าซื้อเล่นรอบก็ประมาณ 32,100 ก็ช่วงจังหวะแถวๆนี้ค่ะเล่นรอบก็
อืม
32,250 ไม่เกิน300เอาแค่ safe safe ตรงนี้ก่อนซึ่งถ้าเกิดเขาผ่าน
อืม
32,300 ขึ้นไปไม่ได้อาจจะมีรอบแบบเก็บข้างล่าง หลังจากหลุด 32,000 นะต้องให้หลุด
อืม
32,000 จริงนะอาจจะมีรอบเก็บข้างล่างที่เรารอ 31,700 ก็รอจังหวะนั้น เป็นจุดสะสมนะคะตรงนี้ก็เข้าเล่นรอบแค่นั้นเองรอบสั้น
อืม อือฮึ เงินบาทขึ้นไป test 34 3490หลายรอบแล้วนะครับ3485 3490ยังไม่ผ่านเลยนะครับมันจะไปยังไงต่อมันจะไปยังไงต่อครับค่าเงินบาทเอง
ค่ะ ยังไม่ผ่านใช่ไหม ตอนนี้เงินบาทเขายังไม่ผ่านแล้วเขาลงมาพักฐานค่ะ ลักษณะของบาทเนี่ยเขาก็รอข่าว CPI รอประชุมเฟดนั่นแหละแต่ดูเหมือนว่าทรงบาทเขาไม่ได้เชื่อเลยว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยเพราะปกติถ้าเกิดเฟดคงดอกเบี้ย
อาครับ
บาทก็มีโอกาสที่จะแข็งค่ากลับมาใช่ไหมคะดอลลาร์มันจะอ่อน
อืม ครับ
แต่ทีนี้ว่าการที่
อืม
react ตอนเช้าวันเนี้ย ค่อยๆอ่อนค่าซึมอ่อนซึมอ่อนอ่ะดูเหมือนว่าตลาดก็ยังมองว่าเป็นไปได้หรือเปล่าที่เฟดจะพลิกโผ กลับมาขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วบาทมันก็เลยซึมอ่อนไปเพราะปกติเฟดขึ้น
อืม อืม
แล้วเรา spread เราห่างอยู่ใช่ไหมคะ spread policy
ครับ ครับ
เราห่างมันก็จะทำให้บาทอ่อนอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ ก็ดูจากลักษณะของทรงบาททรงทองอ่ะดูเหมือนไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยเชื่อการคาดการณ์เรื่องดอกเบี้ยเฟดรอบนี้เท่าไหร่
อืมดูภาพรวมๆนี้มีคนไม่เชื่อมองว่าเฟดจะไปต่อเยอะพอสมควรเลยนะครับ
ค่ะ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ดูจากเอฟเฟกต์ตลาดดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น
อืมเพราะว่าไอ้ตัวแคนาดาเองเป็นปัจจัยได้ไหม
ค่ะ
ที่แคนาดากลับมา
เป็นปัจจัยได้ ได้ค่ะได้
อา
เพราะว่าแคนาดาที่ผ่านมาเราต้องบอกว่าเขาไม่เหมือนเฟดนะ อย่างเฟดอะขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาตลอดเนอะยังไม่เคยหยุด แต่แคนาดาเขาหยุดไปช่วงหนึ่งเพราะเขาดู
ครับอยู่มา 2 ครั้งอืม
ใช่เพราะเขาจะดูว่าเอฟเฟกต์การทำงานของดอกเบี้ยเนี่ย มัน lag ไปหรือเปล่า แล้วมันเป็นยังไง ปรากฏว่าเงินเฟ้อเขาดีดขึ้น เขาก็เลยต้องกลับมาขึ้นดอกเบี้ย ก็อาจจะเป็นมุมหนึ่งที่เอาไว้ดูว่าถ้าหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่มันอาจถ้าไม่แน่ใจแล้วหยุดเนี่ย มันอาจจะเด้งกลับขึ้นมา แล้วมันก็ต้อง สุดท้ายก็ต้องกลับมาขึ้นดอกเบี้ยเพื่อกด อาจจะเป็นข้อคิดเล็กๆของเฟดว่าเออ
อืม
ถ้าจะหยุดต้องคิดดีๆว่าเอาอยู่หรือยัง
<chuckles> อา
ถ้าเอาอยู่แล้วหยุดได้โอเค
ดูแคนาดาดูแคนาดาเป็นตัวอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมๆผมว่าสัปดาห์นี้สนุกแน่นอนนะตลาดทองคำ
ใช่ค่ะ
<chuckles> ต้องวางแผนกันดี
ใช่ใช่ต้องระวังเรื่องการพลิกโผเลย
ๆอะฮะอย่างนี้อย่างที่คุณวริศรีบอกว่าคือถ้าเกิดว่าไงเล่นรอบสั้นไปรอผลประชุมก็จะ safe กว่าถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ เราเล่นรอบสั้นเก็งข่าว CPI คิดว่ามันไม่น่าจะพลิกโผนะ แต่ถ้าเกิดจะเล่นแบบข้ามเฟดไปเลยอะแล้วไปลุ้นเฟดแบบ
อืม
ถือ position ลุ้นเฟดอย่างเงี้ยคิดว่ารอบนี้อันตรายค่ะ
CPI กรอบ CPI กับกรอบเฟดจะต่างกันไหมครับราคา
ไม่ต่างไม่ต่าง ก็คือหมายถึงว่า CPI การสวิงของกรอบเนี่ยจะไม่เยอะนะ
อา อาใช่ๆๆๆไม่เยอะใช่ไหมครับ
ก็มองว่าไม่เยอะค่ะ คิดว่า 1940 ถึง 1975 เป็นการสวิงของ
ถ้าจะเอาอยู่
CPI เพราะว่าการคาดการณ์ส่วนใหญ่ CPI คาดการณ์แม่นนะของบลูมเบิร์กคาดการณ์แม่นอยู่
อาๆครับ
แต่ว่ารอบนี้ด้วยความที่ว่าเออเราก็มองแหละ
อือฮึ
CME Group คาดการณ์แม่นที่ผ่านมา แต่รอบนี้มันดูขัดแย้งกับความรู้สึกนิดนึง ก็เลยมองว่าถ้ามันพลิกโผจริงๆอ่ะมันอาจจะทะลุกรอบไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้เลย
ครับ อืม
ของเฟดนะคะ ของการประชุมเฟด
ของเฟดของเฟดก็คือ1934ถึง19เกือบ2,000เลยใช่ไหมครับถ้าเกิดกรอบเฟด
ถ้ากรอบเฟดเนี่ยเราอาจจะมองถ้าเกิดเป็นในทางว่าขึ้นดอกเบี้ยมันอาจจะหลุดมาถึง 1905 ได้เลย
อ๋อ
กรอบมันจะแรงมันจะกว้างก็คือมันจะโดดอะถ้ามันพลิกล็อกมันจะกว้างขึ้น
กว้างขึ้นอืม
แต่กรอบบนมันจะหดล่างลง
อาๆเออ
กดลงมาข้างล่างเลยค่ะ ถ้าพลิกล็อกเป็นอย่างที่เราคาดนะคะ
กำลังจะบอกเลยนะโอ้โฮกรอบข้างบนเหลือวิ่งนิดเดียวเองนะแต่กรอบข้างล่างนี่กว้างมากเลย ถ้าเกิดมันจะร่วงลงมาเนี่ยอืม
ใช่ใช่ ถ้าพลิกล็อก ใช่ถ้าพลิกล็อกเนี่ยกรอบข้างล่างกว้างมากเลยแต่ถ้าเกิดไม่พลิกล็อกก็ถามว่าข้างบนไปไกลไหมก็ไปติด 2,000 อยู่ดีก็ไม่ได้ไกลมาก
อาโอเคยังไงก็เอากลับไปพิจารณาแล้วกันนะครับว่าใครจะวางแผนกันยังไงขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าผลตัวเลขต่างๆโดยเฉพาะ CPI จะเป็นอย่างที่คุณวิโรสินีบอกไว้หรือเปล่านะครับที่ทางบูมเบิร์กคาดการณ์ประมาณ 4.1 ขณะที่ตัว ผลประชุมเฟดถือว่าน่าสนใจนะครับ หลากหลายมุมมองกันเลยทีเดียวจะขึ้นต่อ หรือว่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ซึ่งส่งผลกับราคาทองคำแน่นอนครับคุณวิโรสินีบอกแล้วว่า ราคาอาจจะมีการเหวี่ยงแรงๆขึ้นไปได้กรอบด้านบนติด 2,000 กรอบด้านล่าง 1,900 ลองดูนะครับประเมินกันดูว่า เราจะมองหรือว่าลงทุนในทางฝั่งไหนกันดีราคาทองไทย safe หน่อยก็ 32,100 ยังไหวนะครับรอดู 32,000 มาก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีทีเดียวก็ต้องขอบคุณคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของทาง Shining Gold ที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันข้อมูลกันในวันนี้นะครับก่อนจากกันยังไงฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ Gold Around ด้วยนะครับทั้งทางเว็บไซต์ทางเพจแล้วก็ทาง YouTube Gold Around GOLDAROUND ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ